การจัดการเพื่อทรัพยากรมนุษย์ ความหมายของทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรมนุษย์ที่มา คำว่าทรัพยากรบวกมนุษย์ ทรัพยากรคือสิ่งที่มีค่าทั้งหลายสามารถครอบครองและนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น รถ เงิน รวมถึงจับต้องไม่ได้ เช่น ทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพยากร หมายถึง บ่อเกิดแห่งทรัพย์ หรือที่เกิดแห่งสิ่งมีค่าทั้งปวงที่สามารถครอบครองและมีประโยชน์ต่อผู้ครอบครอง ทรัพยากรมนุษย์ หมายถึง บุคลากรที่ปฏิบัติงานตามหน่วยงานต่างๆที่ประกอบกันเป็นองค์การ องค์การทุกองค์การไม่ว่าจะมีขนาดใหญ่หรือเล็ก ดำเนินธุรกิจประเภทใด การบริหารงานบุคคล หมายถึง ภารกิจของผู้บริหารทุกคนที่มุ่งปฏิบัติในกิจกรรมทั้งปวงที่เกี่ยวกับบุคลากร เพื่อให้ปัจจัยด้านบุคคลขององค์การเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลาที่จะส่งผลสำเร็จต่อเป้าหมายขององค์กร การบริหารทรัพยากร กระบวนการที่ผู้บริหารมีหน้าที่เกี่ยวกับงานทรัพยากรมนุษย์ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบุคลากร องค์การร่วมกันใช้ความรู้ทักษะและประสบการณ์ในการสรรหา คัดเลือก และบรรจุบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสมให้เข้าปฏิบัติงานในองค์การ การบริหารทรัพยากร มีองค์ประกอบที่สำคัญ 3 ประการ 1. ผู้บริหาร 2. การบริหาร 3. ทรัพยากรมนุษย์ การแบ่งระดับการบริหารภายในองค์การ 1. ผู้บริหารระดับสูง หน้าที่วางแผนนโยบาย 2. ผู้บริหารระดับกลาง หน้าที่กำหนดแผนกลวิธี 3. ผู้บริหารระดับต้น หน้าที่ให้คำปรึกษา สอนงาน การวางแผน หมายถึงกระบวนการที่ช่วยตัดสินใจเลือกที่จะดำเนินการและมีวิธีดำเนินการในอนาคต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ภายใต้เงื่อนไขของระยะเวลาและทรัพยากรเป็นกลไกเพื่อตัดสินใจล่วงหน้าว่าจะทำอะไร อย่างไร ใครทำ ทำเมื่อใด และที่ไหน มีลักษณะผูกต่อกันจนเป็นระบบและต่อเนื่องกัน ประโยชน์ของการวางแผนทรัพยากรบุคคล 1. เป็นการพัฒนาการใช้ทรัพยากรบุคคลให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. ช่วยให้กิจกรรมด้านบุคคลและเป้าหมายขององค์การในอนาคตมีความสอดคล้องกัน 3. ช่วยให้การจ้างพนักงานใหม่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 4. ช่วยให้กิจกรรมด้านบุคคลเป็นไปอย่างมีระบบ 5. ส่งเสริมและพัฒนาโอกาสความเท่าเทียมกันของพนักงาน 6. เป็นแนวทางสำหรับหน่วยงานที่มีหน้าที่และผลิต